ArinFood Channel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอลินก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมปังกระเทียมไว้ทานเองค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะประกอบไปด้วยเนยเค็มค่ะ พาร์สเล่นะคะ ออริกาโน น้ำผึ้ง กระเทียมค่ะ ในส่วนของกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำเขาไปสับซะก่อนค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือขนมปังค่ะ ขนมปังที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมปังแผ่นหนาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้แผ่นบางค่ะ ยี่ห้อที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นของ Farmhouse นะคะ แบบนี้ค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวอดินจะขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจอเหมือนเช่นเคยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวอลินจะหั่นขนมปังนะคะ สองแบบค่ะ ก็คือแบบแรกนะคะอลินก็จะใช้หั่นตามแนวยาวแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะได้ขนมปังสองชิ้นค่ะ ส่วนอีกแบบนึงนะคะ อลินก็จะหั่นตามแนวขวางนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะได้ขนมปังทั้งหมดสามชิ้นนะคะ เนี่ยนะคะ จะหั่นตามแนวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหั่นกันเลยค่ะ เวลาหั่นอาจจะต้องใช้มีดคมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหั่นแล้วเนี่ย ขนมปังเขาจะได้ไม่ยุบตัวลงนะคะ เนี่ยนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เราจะนำมาทาขนมปังนะคะ ก็จะมีเนยเค็มปริมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ อลินก็จะใช้เนยที่เขาขายเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ปริมาณต่อก้อนก็คือ สิบ กรัมค่ะ เราจะใส่ไปทั้งหมด ห้า ก้อนเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องชั่งตวงวัดนะคะ แบบนี้ก็จะง่ายดีค่ะ แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่น้ำผึ้งปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับละเอียดอีก หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็จะคนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เนยเขาก็จะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าลินเพิ่งจะนำออกมาจากช่องแช่แข็งค่ะ เวลาเพื่อนๆทำก็อาจจะนำเนยออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง ให้เขาคลายความเย็นลงก่อนก็ได้นะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ออริกาโน แล้วก็พาร์สเล่ย์ปริมาณตามต้องการได้เลยค่ะ ใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับสูตรที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ รสชาติเขาก็จะเค็มนำแล้วก็ไม่หวานมากค่ะ เมื่อทานกับโอวัลตินหรือว่ากาแฟนะคะ ก็จะเข้ากันมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบให้หวานมากกว่านี้ก็ให้เติมส่วนผสมของน้ำผึ้งเข้าไปเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมที่เตรียมไว้นะคะ มาทาขนมปังค่ะ อัตราส่วนผสมที่ใช้ทาขนมปังในวันนี้นะคะ ก็จะสามารถทาขนมปังแผ่นหนาๆแบบนี้ได้ประมาณ เก้าถึงสิบ แผ่นค่ะ ถ้าทานไม่หมดนะคะ ก็ให้นำส่วนผสมบรรจุใส่ภาชนะ แล้วนำแช่ช่องแช่แข็งได้เลยค่ะ จะทานเมื่อไหร่นะคะ จึงค่อยนำออกมาวางไว้ที่อุณหภูมิห้อง รอให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วจึงค่อยนำมาทาขนมปังค่ะเดี๋ยวอลินจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งขนมปังหมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมขนมปังลงไปปิ้งในกระทะได้เลยค่ะ โดยอลินจะใส่เนยจืดนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ เมื่อเนยละลายแล้วนะคะ ก็ให้นำขนมปังนะคะ ลงปิ้งได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะใช้ไฟอ่อนค่ะ จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่ากระเทียมเขาจะไหม้ค่อนข้างเร็วค่ะ ก็จะต้องค่อยๆปิ้งนะคะ สีเขาจะได้ออกมาสวยแล้วก็น่ากินค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ขนมปังกระเทียมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเลยนะคะ สามารถทำทานเองได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อลินด้วยนะคะ และเพื่อนๆ ยังสามารถติดตามสูตรและเมนูอาหารต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage ชื่อว่า ArinFood ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ แล้วกลับมาเจอกับอลินได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ